การได้พบกับผู้สูงอายุที่มีอายุกว่าร้อยปี คือสิ่งที่น่าเรียนรู้นะครับว่าท่านใช้ชีวิตอย่างไร ถึงทำให้อายุเนี่ยยืนยาวครับ วันนี้มีเรื่องราวของคุณทวด ห้า แผ่นดินที่จังหวัดตรัง ที่คุณผู้ชมอาจจะไม่เชื่อนะครับว่าคนอายุหลักร้อยจะสามารถทำกิจกรรมต่างๆ เหล่านี้ได้คล่องแคล่วทีเดียว เดินเหินสบายครับ ไม่ต้องมีไม้เท้าไม้ค้ำแต่อย่างใด หรือแม้แต่ทำกิจกรรมในบ้าน
น้ำใช้น้ำนะคะ น้ำที่ไหนอะคะนี้น้ำวัดไหนอะคะ
กวาดลานบ้านก็ทำได้เหมือนกัน คุณผู้ชมอาจจะไม่เชื่อนะครับว่านี่เป็นกิจกรรมของชายคนหนึ่งที่มีอายุกว่าร้อยปีแล้ว ที่เห็นอยู่นี้คือนายดำชัยสงครามครับ ชาวบ้านยุงงาม ตำบลโพรงจระเข้อำเภอย่านตาขาวที่จังหวัดตรัง ที่ชาวบ้านเรียกติดปากว่าปู่ดำ ปู่ดำเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า
ขึ้นหรือคะบ้าน
ในสมัยรัชกาลที่ หก ครับปัจจุบันอายุ หนึ่งร้อยเอ็ด ปี และกำลังจะ หนึ่งร้อยสอง ปีเร็วๆนี้ครับ ทวดดำหรือว่าปู่ดำเป็นหมอสมุนไพรพื้นบ้าน นิสัยส่วนตัวของท่านเป็นคนที่รักความสะอาดมากๆครับ นี่กวาดลานบ้านครับ หรือบางทีถอนหญ้าดายหญ้ากวาดขยะมาเผาเกลี้ยงเลย ทำด้วยตนเองทั้งหมด ปู่ดำยังเป็นคนตลกอารมณ์ขันอารมณ์ดี พูดหยอกยิ้มหัวเราะสดใสตลอดเวลา และที่สำคัญเจ้าบทเจ้ากลอน มีความสามารถทั้งแต่งกลอนสด แล้วก็ขับกลอนสดได้คล่องแคล่วแบบนี้เลยครับ
ขอบใจลูกเต้าที่เข้ามาร่วมชอบเพื่อจะตอบให้ถูกต้อง มันมีลองหลายอย่าง ผมไม่มีปัญญาที่สามารถความสามารถแต่ความสามารถกับพี่น้องทั้งหลายก็ไม่ได้คัดฟ้า
ปัจจุบันปู่ดำยังคงอยู่กับทวดก้ำครับ แม้ปัจจุบันจะเริ่มเดินไม่คล่อง หูอาจจะเริ่มตึง แต่สายตายังดี หุงข้าวได้สบายมาก ส่วนกับข้าวลูกๆจะหมุนเวียนกันซื้อมาให้กินทุกวันครับ คุณทวดทั้งสองท่านจะชอบกินผักกินน้ำพริก และต้มยาสมุนไพรกินเป็นประจำครับ ทำให้ปู่ดำไม่มีโรคประจำตัว
กลับไปนะ
และที่สำคัญทั้งคู่จะรอกินข้าวพร้อมกันทุกวันทุกมื้อเป็นเช่นนี้มาตลอดทั้งชีวิต โดยมีลูกด้วยกัน หก คนด้วยกัน แต่ว่าเสียชีวิตไปแล้ว หนึ่ง คน ปัจจุบันลูกคนโตอายุ แปดสิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ ทางด้านของนายเชื่องชัยสงครามอายุ หกสิบสาม ปี คนนี้เป็นหนึ่งในลูกชายของปู่ดำครับ ก็เล่าว่าพ่อแม่เนี่ยแต่งงานตอนอายุได้ประมาณ สิบเจ็ด ปี อยู่กินกันมาอย่างมีความสุข ไม่เคยมีปัญหาเรื่องของการทะเลาะวิวาทแม้แต่ครั้งเดียว
วันที่เก้า
แล้วก็ยังสอนให้ลูกๆมีความรักความสามัคคีในครอบครัวอีกด้วยครับ
อ๋อ ตึงตาอยู่แต่ใดเนาะ
แค่จะสอนลูกให้ มีความ สามัคคี นะ ให้รักให้มีความผูกพันซึ่งญาติพี่น้องอะไรอย่างเนี้ย และก็ในครอบครัวนี่พ่อจะสอนกับแม่เนี่ย ให้คือโอเคเป็นตัวอย่าง ว่า ตั้งแต่ที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ย เราไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งและการทำงานการเก็บหอมรอมริบอะไรอย่างเนี้ย
ปัจจุบันปู่ดำยังคงทำหน้าที่เป็นหมอพื้นบ้านรวมทั้งทำพิธีให้กับบ่าวสาวของลูกหลานคนในหมู่บ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อนะครับแล้วก็ยังเป็นศิลปินขับกลอนสดในงานต่างๆอีกด้วยครับ
อะไรก็ยังเหลนดีนี่มาทั้งสองคน นี่แต่งงานกันแล้วกี่ปีอะคะ สิบเจ็ดปีแต่งงาน ค่ะ
อาจจะเป็นบทพิสูจน์ได้ดีนะครับว่าหากจะมีอายุที่ยืนยาวทั้งกายและใจจะต้องพร้อมไปด้วยกันนะครับกินอาหารที่มีประโยชน์แล้วสภาพเรื่องของจิตใจก็ค่อนข้างสำคัญถ้าเกิดว่าจิตใจแจ่มใสก็มีโอกาสที่จะอายุยืนได้เช่นเดียวกันนะครับ